ใครกำลังทำงานอยู่หรือว่าเล่นเกมอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เกิดดิสร้อยขึ้นมาแบบนี้ตลอดเลยนะครับผมวิธีแก้ไม่ให้ดิสร้อยนะครับ แก้ง่ายมากเลยนะครับผมทำแค่เพียง 5 ขั้นตอนนี้นะครับดิสของเพื่อนๆจะไม่ขึ้นร้อยอีกนะครับผม วิธีการทำยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ หากคอมพิวเตอร์ของใครนะครับ ดิสร้อยตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าทำงานอะไรอยู่ดิสก็ขึ้น 100 ตลอดเลยนะครับทำให้การใช้งานคอมมัน lag นะครับมันหน่วงตลอดเวลานะครับทำอะไรก็ยากนะครับ วิธีแก้ปัญหาให้ดิสไม่ ขึ้นร้อยหรือว่าขึ้นสูงๆนะครับ วิธีแก้มี 5 ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับผม อ๋อเดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะครับว่าเราดูยังไงนะครับ วิธีจะดูดิสร้อยนะครับ ขั้นตอนแรกการเช็คอันแรกนะครับ ให้คลิกด้านล่างตรงนี้พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับ กด Task Manager ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าดิสเราวิ่งร้อยหรือเปล่านะครับ วิธีที่2นะครับโดยการกด Ctrl Shift นะครับ แล้วก็ ESC นะครับ ก็จะเด้งมาหน้าเดียวกันนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคอมเพื่อนๆมัน lag อ่ะเพื่อนๆจะรู้ตัวอยู่แล้วว่ามัน lag นะครับ มันค้างมากเลยนะครับ กดดูดิสร้อยกี่ทีตรงนี้ก็ขึ้นร้อยตลอดหรือว่า 90 บวก 80 บวกตลอดนะครับ จะทำอะไรก็ช้านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการแก้นะครับผมให้เข้าไปที่ตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า optimize นะครับ พิมพ์ op เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วครับ Defragment and Optimize ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันขึ้นว่า on อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆกดเป็น off ได้เลยนะครับผม โดยการที่คลิก change setting ตรงนี้นะครับ ให้กดปิดไปเลยครับ มันจะได้ไม่ต้องรันนะครับ แล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นกดโค้ดไปได้เลยนะครับ บางทีปิดขั้นตอนเดียวเนี่ยก็อาจจะ เห็นผลทันทีเลยครับ อาจจะขึ้น0ทันทีเลยขึ้น 0.2 นิดเดียวเองนะครับ อาจจะเห็นผลทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเรามาปิดอีก 4 ขั้นตอนกันก่อนนะกันครับ มาตรงที่ช่องค้นหาที่เดิมนี้นะครับ กดคำว่า Service นะครับ พิมพ์ SER ก็ขึ้นมาแล้วครับ Service ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาหน้า Service แล้วนะครับ เรามาไล่ไปทีละอันเลยนะครับ เรียงจากตัวอักษรเลยแล้วกันนะครับ จะแก้ในส่วนนี้ทั้งหมด 4 อันนะครับผม อันแรกนะครับ มาตรงที่ Background Intelligence ตรงนี้นะครับผม ให้คลิกขวานะครับ กด Property นะครับผม ถ้าใครเป็น Manual อยู่นะครับ หรือว่า Automatic อยู่นะครับ ให้กดเป็น Disable นะครับผม แล้วกด Apply ครับ หลายคนนะครับ คือจะเป็น Automatic อยู่นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ให้เรากด Stop นะครับ กด Stop อยู่ถ้ามันรันอยู่ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแต่ขอกดเปิดก่อน ให้กด Stop นะครับ แล้วก็กด disable นะครับ แล้วกด apply ครับ แต่คือถ้าแต่คนเป็นแบบผมเนี่ยแสดงว่าเคยกันตั้งค่าตรงนี้มาแล้วนะครับ ให้กด disable แล้วก็ apply โอเคได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครับผม หาคำว่า sign main นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ Sign main ตรงนี้นะครับผม ให้คลิกขวาเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยครับ กด property ครับ นี่กด stop ก่อนนะครับ ถ้ามันเป็น automatic แบบนี้นะครับ กด stop นะครับ แล้วก็กด disable นะครับ กด apply ครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวที่3ของหน้านี้นะครับ ลงมาหาคำว่า Windows Search นะครับ Windows Search นะครับผมทำเหมือนกันนะครับผมกด Property ครับ Automatic อยู่ใช่ไหมครับ กด Stop ครับ กด Disable ครับ แล้วก็กด Apply ครับ กดโอเคครับผม ตัวสุดท้ายนะครับ Windows Update ครับ กด Property เหมือนกันนะครับ ให้กด Stop นะครับ กด Disable ครับ แล้วกด Apply ครับ แล้วก็กดโอเคครับ เท่านี้เองนะครับในการแก้ปัญหาให้ไม่เกิด ดิส100นะครับผม มันจะเบาลงมาทันทีเลยครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานเพื่อนๆจะรู้สึกได้ทันทีนะครับว่าการแก้ด้วย 5 วิธีนี้นะครับ จะเบาขึ้นทันทีเลยนะครับ จะเหลือน้อยลงเลยทันทีเลยครับผม แต่ถ้าเกิดอนาคตนะครับเพื่อนๆจะอัปเดต Windows ก็ ทำเหมือนเดิมครับทำแค่ย้อนกลับมานะครับ ไปแก้แค่นั้นเองนะครับผม ก็ไป Windows Update นะครับ แล้วก็ไปกดเปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ให้ทำเป็น Manual ก็ได้นะครับ กด Apply แล้วกด Start เท่านั้นเองครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำทั้ง 5 ขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่า ดิส100ของเพื่อนๆเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผม ยังไงก็ไปลองกันดูนะครับ คอมใครไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะมีปัญหาอยู่ในระบบ Windows นะครับ แหลกๆอย่างนี้นะครับ การปิดดิส100อย่างนี้ก็ช่วยได้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับ